หญิงสาวคนหนึ่งเดินทางไปต่างเมืองเพื่อหางานที่ดีกว่าทำ เธอสัญญากับแม่ตัวเองไว้ว่าเธอจะกลับมาเยี่ยมแม่บ่อยๆ แต่สี่เดือนผ่านไปแล้ว ยังไม่เห็นวี่แววว่าเธอจะกลับมาบ้าน แม่เธอคิดถึงเธอมาก แต่จู่ๆวันหนึ่งกลางฤดูหนาว ผู้หญิงคนนั้นก็ตะโกนขึ้นว่า เมษามาถึงแล้ว เป็นไปได้ไงกัน เมษาเป็นชื่อลูกสาวของเธอ ในที่สุดเธอก็กลับมาเยี่ยมครอบครัว อันนี้เป็นคำภาษาอังกฤษ ปกติมันอยู่ใต้ตัวคุณ เอาตัวอักษรตัวแรกออกแล้วมันก็จะไปอยู่บนคุณแทน ถ้าเอาตัวอักษรสองตัวแรกออก คุณก็จะไม่เห็นมัน เป็นคำว่าอะไร คำว่า share C H A I R เปลี่ยนเป็น H A I R ผม และ A I R อากาศ ดูภาพนี้แล้วลองทำความเข้าใจซิว่ามันผิดปกติยังไง หญิงสาวคนนี้เอารองเท้าบูทไปวางบนโต๊ะ แล้วเอาเลื่อยไปใส่ตู้เย็นทำไม แล้วรูปนี้ล่ะ มีอะไรที่คุณว่าแปลกๆไหม มีตุ๊กตาหิมะอยู่ในเตาอบ และมีปลาอยู่ในเครื่องปิ้งขนมปัง เดนนิส มาเรีย และจูลี่กำลังอยู่ในงานปาร์ตี้ พวกเขาก็เลยคิดว่าจะเล่นเกม ตอนนี้มีหมวกอยู่ห้าใบ สองใบเป็นสีแดง และอีกสามใบเป็นสีเหลือง ทุกคนก็หลับตาแล้วสุ่มเลือกหมวกเพื่อมาใส่ไว้บนศีรษะ แล้วต่างคนก็ต่างเปิดตาและมองหน้ากันและกัน แต่ละคนต้องเดาว่าหมวกที่เพิ่งสวมไปน่ะเป็นสีอะไร เดนนิสกับจูลี่บอกว่าตัวเองไม่รู้ แต่มาเรียพูดชัดเจนเลยว่าเธอรู้ว่าเธอใส่หมวกสีอะไร คุณล่ะรู้ไหม สีเหลืองไง มาเรียเห็นว่าเดนนิสกับจูลี่กำลังสวมหมวกสีแดง และเธอก็รู้ว่าหมวกสีแดงเนี่ยมีแค่สองใบ คุณจะแชร์มันไม่ได้ ถ้าคุณไม่ได้แชร์ มันคืออะไร รูปถ่ายไง นึกถึงภาษาอังกฤษไว้ คุณเห็นตัวอักษร O T T F F S S ขึ้นมา แล้วอีกสามตัวที่ตามมาคืออะไร ควรต้องเป็น E N และ T มันคือตัวอักษรตัวแรกของคำว่าหนึ่งถึงสิบในภาษาอังกฤษ ไมเคิลกำลังเดินไปตามถนนและเห็นว่ามีซองจดหมายหล่นลงมาที่เท้าตัวเอง เขาหยิบขึ้นมา ข้างในมีกุญแจอยู่และมีโน้ตที่เขียนว่าช่วยด้วย สามสองสาม ไมเคิลก็เข้าไปในตึก และอีกพักเดียวก็ได้เห็นประตูห้องเบอร์สามสองสาม เขาเลยใช้กุญแจไขเข้าไป เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ใกล้หน้าต่าง เขาโดนปิดปากและถูกล่ามติดไว้กับเก้าอี้ พอเป็นอิสระแล้วผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า มีผู้ชายสองคนบุกเข้ามาในออฟฟิศผม ล่ามผมไว้ แล้วก็เอาเงินผมในเซฟไปหมดเลย แต่โชคดีนะ ที่มือผมไม่ถูกมัด ผมเลยเขียนโน้ตนี้ได้ แล้วก็โยนออกนอกหน้าต่างพร้อมกับกุญแจ ไมเคิลไม่เชื่อผู้ชายคนนี้แล้วโทรหาตำรวจแทน ทำไมล่ะ ซองจดหมายปิดไว้ด้วยน้ำลาย เขาจะทำได้ไงถ้าถูกปิดปาก สิ่งนี้ไม่เคยถูกโยนทิ้ง แต่คนเราจับมันได้ และคนเรามองหาวิธีทำให้มันหายตลอด มันคืออะไร ไข้ไงล่ะ มีสองทีมกำลังเล่นฟุตบอลแข่งกันอยู่ แต่ละทีมยิงเข้าประตูโดยรวมได้ทีมละสองประตู แต่ดันเกิดมีทีมหนึ่งชนะซะได้ อีกทีมแพ้มันยังไงกัน มีทีมหนึ่งเตะเข้าประตูตัวเอง มีบล็อกเกอร์ชื่อดังมากและอายุยังน้อยคนหนึ่งชื่อเอริก เขาได้เขียนหนังสือเล่มแรกขึ้นมาและกำลังเตรียมตัวไปแจกลายเซ็นหนังสือครั้งแรก เขาตื่นเต้นแล้วก็ประหม่ามาก ก็เลยไปพักตั้งสติแป๊บหนึ่งในมุมเงียบๆ แต่ตอนหกโมงเย็นซึ่งเป็นเวลาที่การพบปะต้องเริ่มขึ้นแล้ว แต่ก็ไม่มีใครหาตัวเอริกเจอ ผ่านไปสิบนาที ยามก็ไปเจอเขานอนสลบอยู่ที่พื้นห้องน้ำ มีคนตีหัวนักเขียนคนนี้เข้าแล้ว ตำรวจมีผู้ต้องสงสัยสามคน แองเจล่าซึ่งเป็นเอเย่นของเขาบอกว่าเธอกำลังยุ่งอยู่กับการแก้ปัญหาการจัดงานที่เร่งด่วนมากๆ แฟรงค์ซึ่งเป็นหนึ่งในแฟนๆของเอริกบอกว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของบรรดาหนังสือที่เอริกเขียนมาหลายปี เขาคงไม่ทำร้ายนักเขียนของเขาแน่ และแพทริกซึ่งเป็นยามบอกว่าเขากำลังคอยกันแฟนๆไม่ให้มาที่ทางเข้า ใครกันตีหัวเอริก แฟรงค์ไงล่ะ นี่มันหนังสือเล่มแรกของเอริกนะ แฟรงค์ไม่มีทางอ่านหนังสือเอริกมาหลายปีได้ ตั้งใจสังเกตดูผู้ชายพวกนี้ให้ดีนะ ใครเป็นนักดับเพลิงตัวปลอม ผู้ชายคนทางขวาไงล่ะ เขาไม่ได้สวมหมวกนิรภัย และเขาก็ไม่มีกระเป๋าพิเศษด้วย แถมกางเกงก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องแบบ คุณมีถ้วยเปล่าสามถ้วยและมีก้อนน้ำตาลสิบก้อน คุณต้องแบ่งก้อนน้ำตาลพวกนี้ลงถ้วยเพื่อให้แต่ละถ้วยมีจำนวนก้อนน้ำตาลเป็นเลขคี่ ใส่ก้อนน้ำตาลสามก้อนลงในถ้วยแรกใส่อีกสามก้อนลงถ้วยที่สองหลังจากนั้นใส่ก้อนน้ำตาลที่เหลือสี่ก้อนลงในถ้วยที่สามแล้วเอาถ้วยที่สองใส่ลงในถ้วยที่สามอีกทีทีนี้ถ้วยแรกก็มีก้อนน้ำตาลสามก้อนและถ้วยที่สองก็มีน้ำตาลสามก้อนเช่นกันส่วนถ้วยที่สามมีน้ำตาลเจ็ดก้อนสี่ก้อนในถ้วยของมันเองและอีกสามในถ้วยที่สอง เพื่อนร่วมห้องสองคนเดบรากับราเชลกำลังเดินกลับบ้านหลังจากไปซื้อของเข้าบ้านรายสัปดาห์มาเดบราบ่นอุบเลยว่าถุงของเธอหนักมากแล้วราเชลก็บอกเดบราว่าฉันไม่เข้าใจเลยเธอจะหงุดหงิดทำไมถ้าเธอเอาถุงของเธอมาให้ฉันใบหนึ่งฉันจะถือถุงมากกว่าเธอสองเท่าเลยนะแล้วถ้าฉันเอาถุงของฉันให้เธอใบหนึ่งเราก็จะถือถุงเท่ากัน พวกเธอถือถุงกันกี่ใบ ราเชลถือเจ็ดใบแต่เดบราถือแค่ห้าใบเท่านั้น จอชผู้ช่วยของนักสืบแบล็กมาทำงานสาย พอเขามาถึงเขาก็เล่าเรื่องราวนี้ให้เจ้านายฟัง ผมกำลังขับรถอยู่บนทางหลวงแล้วผมก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งนอนไม่ได้สติอยู่ข้างทางฝั่งซ้ายของถนนครับผมก็เลยอุ้มเขาขึ้นมาแล้วพาเขาไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดในที่สุดเขาก็รู้สึกตัวเขาบอกผมว่ามีคนผลักเขาลงมาจากรถที่วิ่งอยู่กระเป๋าที่มีเงินทั้งหมดกับเอกสารของเขาถูกทิ้งอยู่ในรถคันนั้น แต่นักสืบแบล็กรู้เลยว่าลูกน้องของเขาโกหกเขารู้ได้ยังไงนะ ถ้าผู้ชายคนนั้นถูกผลักหล่นลงมาจากรถจริงเขาก็จะไปนอนอยู่ด้านขวาของถนนสิไม่ใช่ด้านซ้าย เคนเนตหิวไส้กิ่วเขาไปเจอเข้ากับร้านอาหารท่าทางดูดีก็เลยสั่งเบอร์เกอร์มากินชิ้นหนึ่งหลังจากพนักงานเสิร์ฟเอาอาหารมาเสิร์ฟให้เคนเนตก็เลยเข้าห้องน้ำไปล้างมือกลับออกมาอีกทีเบอร์เกอร์หายไปแล้ว เขามองไปรอบๆร้านแล้วเข้าใจเลยว่าใครเอามื้อเที่ยงเขาไปกินคุณล่ะดูออกไหม มันคือผู้หญิงคนที่มีสุนัขกำลังทำจมูกดมฟุตฟิตใกล้ๆขาเธอถ้าเธอดื่มแต่กาแฟจริงซึ่งเธอแกล้งทำอยู่เจ้าสุนัขก็คงไม่สนใจเธอขนาดนี้ แมรี่กำลังเดินผ่านสวนสาธารณะไปแล้วเธอก็ไปเห็นสุนัขที่หิวโหยตัวหนึ่งเธอเลยตัดสินใจจะแบ่งขนมของเธอให้กับมันแต่โชคไม่ดีที่มีลำธารกั้นเธอกับเจ้าสุนัขอยู่เธอจึงนั่งยองๆลงแล้วชวนให้สุนัขหันมาเพื่อให้มันเห็นของกิน เจ้าสุนัขมาหาเธอได้ในทันทีเลยแต่ไม่มีสะพานข้ามลำธารนะแถมมันก็ตัวไม่เปียกด้วยเป็นไปได้ไงกัน ตอนนั้นมันเป็นฤดูหนาว ลำธารเป็นน้ำแข็ง มีนักธุรกิจที่ร่ำรวยคนหนึ่งหายตัวไปจากที่ทำงาน ทิ้งไว้แค่กระดาษโน้ตพร้อมกับตัวเลข หก สี่ เก้า สิบ และ สิบเอ็ด กับปฏิทินอันหนึ่ง ตำรวจมีผู้ต้องสงสัย ห้า ราย คือเจมส์ เควิน แคโรล เจสัน และลอร่า ใครรู้บางอย่างเกี่ยวกับการหายตัวไปของชายคนนั้น เจสันไงล่ะ ตัวเลขหมายถึงเดือนต่างๆในหนึ่งปี และในภาษาอังกฤษ ตัวอักษรตัวแรกของเลขเดือนคือชื่อคนร้าย J A S O N แมทธิวซื้อสมาร์ทโฟนใหม่กับเคสมือถือมา เขาจ่ายไป สามร้อยสิบ ดอลลาร์ และตัวเครื่องแพงกว่าเคส สามร้อย ดอลลาร์ แมทธิวซื้อโทรศัพท์มาในราคาเท่าไหร่ เขาจ่ายไป สามร้อยห้า ดอลลาร์ โทนี่เป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยง สามชั่วโมงหลังจากงานเริ่ม มีแขกหลายคนมาหาเขา แล้วถามว่าจะเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตตรงไหนได้บ้าง แต่โชคไม่ดีที่มีเต้ารับอันเดียวในบ้านของโทนี่ เขาก็เลยต้องไปตรวจดูปลั๊กพ่วงทุกอันที่เขามี ช่วยเขาคิดทีสิว่าจะชาร์จมือถือได้กี่เครื่องต่อครั้งโทนี่สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ แปด เครื่อง ดูสิ มีปลั๊กพ่วงอันนึงสายไฟถูกตัดขาด ปลั๊กพ่วงที่มีเต้ารับอันเดียวนั้นใช้ไม่ได้อยู่แล้ว และมีปลั๊กพ่วงอันหนึ่งที่ไม่มีสายไฟมาเลย อีกอันไม่มีรูให้เสียบปลั๊ก แถมเต้ารับที่มีสองรูจะถูกเสียบด้วยเต้าเสียบจากอันอื่น นักธุรกิจผู้ร่ำรวยคนหนึ่งโทรแจ้งตำรวจ เขาบอกว่าเขาไปถึงที่ทำงานของเขาตอนเช้า และจำได้ว่าตัวเองทิ้งเอกสารสำคัญมากมายไว้กองหนึ่งในตู้เซฟที่บ้านเขาก็เลยส่งจอห์นเลขาของเขาให้ไปเอามาให้ แต่ครึ่งชั่วโมงต่อมาจอห์นก็โทรกลับมาบอกว่าเซฟถูกเปิดทิ้งไว้ เอกสารยังอยู่ดีข้างใน แต่ว่าเงินหายไปหมดเลย ตำรวจตรวจดูทุกซอกทุกมุมของห้องทำงานที่บ้านของนักธุรกิจคนดังกล่าว และพยายามจะหารอยนิ้วมือ แต่ว่าหาไม่เจอเลย นักสืบมีผู้ต้องสงสัยสามราย หนึ่งคือเลขา สองคือหลานของนักธุรกิจชื่อมาร์ค และแม่บ้าน เลขาบอกว่าเขาโทรหาเจ้านายเลยทันที ตอนที่เห็นเซฟ มาร์คบอกว่าผมเปิดประตูให้จอห์น แล้วผมก็ไปที่ห้อง แล้วก็มารู้เรื่องเหตุดังกล่าวหลังจากจอห์นโทรมาแป๊บเดียวเอง แม่บ้านบอกตำรวจว่าเธอยุ่งอยู่กับงานบ้านและยังไม่ได้เข้าไปในห้องทำงานเลยตั้งแต่เย็นวันก่อนหน้า ใครเป็นคนเอาเงินไปเลขาเอาไปไม่มีรอยนิ้วมืออะไรในห้อง แต่จอห์นอยู่ที่นั่น และเขาจับทุกอย่างแน่นอน ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนทำ เขาคงจะไม่เช็ดรอยนิ้วมือของเขาออกเกลี้ยง คุณหาไดโนเสาร์ตัวหนึ่งที่ไม่เข้าพวกได้ไหม ใช่แล้ว ตัวนี้นี่เอง